สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนยางขอบประตูของแจ๊สนะครับ นี่ครับยางเก่าที่เราเปลี่ยนออกมา ยางเดิมนี่ตัวนวมตัวนี้มันจะแฟบนะครับ มันจะทำให้ประตูมัน ไม่ค่อยแน่น ตัวนี้คือตัวที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ตัวยางนวมตัวนี้มันจะ หนาขึ้น พอมันหนาขึ้นเวลาปิดประตูมันก็จะแน่นนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ การเสียง ห้องโดยสารภายในก็จะเงียบลงนะครับ แล้วก็ป้องกันน้ำรั่วด้วยนะครับ ตัวแจ๊ส เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องแกะกาบตรงไหนก็สามารถ ดึงยางตัวเดิมออกไปได้เลย แล้วก็เอายางใหม่มาใส่ได้เลยครับ ก็จะใส่ก็ตรงตามสเปคเดิมนะครับ ก็เข้ารูป อายุการใช้งานก็นานครับ ก็พอๆกับของเดิมที่ติดมานั่นแหละ อยู่ได้นานครับ ยางขอบประตูไม่ค่อยมีปัญหา ก็คือถ้าใส่เข้าไปแน่นแล้วก็ ไม่มีปัญหาแล้วไม่ขาดง่ายนะครับ แจ๊สเรา ติดอยู่ที่ 2,000 บาทถ้วนนะครับ ประตู 4 บาน 2,000 บาท ส่วนฝาท้ายนี่ 800 บาทนะครับ ก็รวมแล้วเป็น 2,800 ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ยางขอบประตูเสื่อมหรือว่าสึกหรือว่ามีกลิ่น เข้าในห้องโดยสารหรือว่ามีเสียง ภายนอกเข้าไปแล้วมันทำให้ห้องโดยสารมันไม่เงียบนะครับ ก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะครับ ร้านอยู่แถวบางพลีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ